ตอนบนของประเทศอาจจะหนาวแล้วก็จริงนะคะแต่ว่าถ้าเป็นทางตอนใต้ของประเทศช่วงนี้ยังมีฝนตกอยู่ถึงแม้ที่กระบี่และสุราษฎร์ธานีฝนจะหยุดไปแล้วแต่ว่าชาวบ้านในพื้นที่ลุ่มน้ำพื้นที่รองรับน้ำหลายตำบลก็ยังเผชิญกับสถานการณ์น้ำท่วมต่อเนื่องบางจุดน้ำก็ยังท่วมสูงอยู่นะคะชาวบ้านยังเดือดร้อนในการดำรงชีวิตค่ะ ชาวบ้านตำบลเขาดินอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่ยังต้องเดินลุยน้ำกันภายในชุมชนแบบนี้ล่ะค่ะที่นี่น้ำท่วมตั้งแต่3วันก่อนแล้วนะคะแล้วก็ลดลงแค่เล็กน้อยเท่านั้นชาวบ้านกว่า20ครอบครัวยังเดือดร้อนบางส่วนก็ยังยกทรัพย์สินเก็บไว้บนที่สูงอยู่ค่ะเพราะก็ไม่มั่นใจต่อสถานการณ์เหมือนกัน ชาวบ้านบอกว่าน้ำท่วมชุมชนครั้งนี้รอบที่3แล้วนะคะเดือดร้อนกันต่อเนื่องโดยเฉพาะในหมู่บ้านที่มีอยู่2สายขณะนี้ถนนก็ยังถูกน้ำท่วมอยู่ระดับน้ำเนี่ยสูงประมาณ70เซนติเมตรเข้าออกหมู่บ้านกันยากลำบากทีเดียวค่ะ ไปดูที่สุราษฎร์ธานีนะคะกำลังพลทหารราบที่25ค่ายวิภาวดีและเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองช่วยขนทรัพย์สินชาวบ้านพื้นที่หมู่4ตำบลซับทวีอำเภอบ้านนาเดิมอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำตาปีค่ะเพราะว่ามวลน้ำก้อนแรกไหลลงมาถึงตำบลซับทวีแล้วบางส่วนทำให้ชาวบ้าน4หมู่บ้านเริ่มได้รับผลกระทบในขณะนี้ ที่จังหวัดสงขลาตำรวจน้ำนำเรือตรวจการและเรือท้องแข็งออกค้นหาร่างผู้สูญหาย1คนจากเหตุเรือสปีดโบ๊ทล่มบริเวณเกาะหนูจังหวัดสงขลาเมื่อ4วันก่อน ค้นหากันตลอดแนวชายฝั่งตั้งแต่ร่องน้ำสงขลาไปจนถึงอำเภอสิงหนคร การค้นหาเจ้าหน้าที่ยังไม่พบร่างผู้สูญหายนะคะคาดว่าร่างของผู้สูญหายอาจจะถูกคลื่นซัดห่างออกไปจากจุดที่เรือล่มในช่วงที่คลื่นลมแรงตอนนี้รอให้ร่างลอยขึ้นมาและให้คลื่นซัดเข้าฝั่งอาจจะเป็นอีกหนทางที่ทำให้พบร่างได้ค่ะ